เอาหลายหลายบุ้งจักคำเก็บเอายางอย่างเดียวค่ะ เอา
ความสวยค่ะเดินอย่างเดียวค่ะเก็บไม่ไหวแล้วค่ะ
มันหลายเกินเราไม่เก็บนะ
มันหลาย
มาดม
รู้จักไหมหลายอ่ะ
มาดมกลิ่นแล้วก็กลับ
เอ๊ะเหม็น ที่การป้าตั้งใจทายหน้าเนาะ เสียงมึงอะไรแทรกเหรอ โอ้
เสียงแสกกับว่าเป็นหยังดอก
นี่เด้ผักกูด
มันบ่เสียลิขสิทธิ์ปานนั้นโอ้แม่นกำลังโป่งเห็นบ่นั่น
มาแม่นบ่ โอ้ยแก้ว เมืองนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นั่นเดี๋ยวมึง นี่
อันนี้เอาได้
โอ้ยพี่กูเหยียบหัวมันกูเลยสู้ตะโล
แก แกอันนี้เอาได้นี่
นี่นี่เขาเอายังสิเห็นบ่
นี่นี่นี่
ผักกูดนะคะ
บลูคือกัน
บอบอคนละแบบ คล้ายๆกันล่ะ
มันกูดพุ่นอะไง
อันนั้นมันเงาหรือตัวนั้นมันตัว
เงาพุ่นพุ่นแก้วมันเงาละพุ่น
นี่นี่
บ่ กูบ่กินดอก
ตะโลมมึงไปหาถุงมา โอ้ย ดูกระเทียมทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายเข็มจะพามาดูกระเทียมป่านะคะ อีกรอบหนึ่งกับการเก็บกระเทียมก่อนที่มันจะแก่นะคะแต่วันนี้มันไม่ได้แค่กระเทียมนะมาเจอผักกูด พี่น้องเอ้ยมาเจอผักกูดกำลังแบบ กำลังงามๆเลยพุ่นนะ เบิ่งแน่ โอ้ย เดี๋ยวเบิ่ง ผักกูดมัน งามคักพี่น้อง กรอบกรอบอวบอวบอัวอัว มาเบิ่งเลย คุณน่ะ งามคักคุณน่ะหลายคักพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง อัวงามๆเลย พี่น้อง มือนี่พี่น้อง เอาไปแกงสมเอาไปผัดเอาไปลวกโอ้ยถึงกระเทียมถึงผักกูดจักสิเอาอย่างดีพี่น้องมันหลายหลาย กระเทียมปลากันหลายคนน่ะ แม่นเบิด ถึงสวนผักกูด พุ่นน่ะ มึงเนี่ย มื้อนั้นยายเข็มมาบ่คันได้ปรุงจังได๋ไปยาวแล้วเขาเดียว พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ยายเจ้าคือพาหนูมาลำบากเนี่ย
เอาอีห่านี่แหม คือว่ากูจั่งซี้ ป๊าดละมั้ง
พาหนูมาลำบากค่ะเดี๋ยว หนามาก สวย ไม่อยากรู้ด้วยนี่ โอ้อันเขาขายอยู่น้ำมันดอยเต้ามันเป็นนี่สิ เขาเก็บกันนี่สิจนนี่คือเขาขายอยู่น้ำมัน สาว แล้วคือบุคือคนไทยมันสิกินนั่นแหละเจ้า
โอ้ยอวบกระดอกกรอบพร้อมพุ่นน่ะ
กรอบไหม
โอ้ยทุกคนเอ้ยมาเบิ่งหน่อยไป โอ้ยกรอบคัก นี่อีกตัวหนึ่ง
อันนี้บานแล้ว
พุ่นน่ะ
บานนี่คือว่าเอาเอาเจ้ากระทายหยัง เจ้ากระทายหนูเปลี่ยนแต่เจ้ากระยาทายหนาหนูก็ได้ตัว
โอ้มันกรอบคักเลย
โอ้
ป๊าดแล้วเบิ่ง กำลังพอกินเลยเนี่ย
แม่งวดหน้ายายเจ้าตำบักหุ่งมาเด้อเฮ็ดคอนเทนต์กินอยู่ปลากระเทียมเลย บ่ตำอันนี้มาก็มาส่งเอาตัวสับมา กดตดอะแก้ว แล้วไปแขนที่เขากองตา
โกกนี่โอ้ย เงานี่ กรอบ
ป้าครั้งแรกที่นายเก็บผักกูดแก้ว โคตรมันเลยกรอบมาก
กรอบคัก เก็บง่ายกว่ากระเทียมอีก
อู้ทั้งผักกูดทั้งกระเทียมเดี๋ยวสิกินเบียร์หามึงคือมาบอกอึด อยากโอ้ยมัน มาอยากให้ลูกให้หลานกินกินนะเดี๋ยว แม่งตลาดเพิ่น เพื่อนเจออยู่บ้านลูกเพื่อนเจอลุงละเรือตาหมีกินเพื่อนเจอ แต่วันนี้ตาหมีกินพิซซ่าลูก
กรอบคัก พุ่นน่ะ
ปวดเอว บ่คุ้มค่าดอกแก้ว แก้ว มันบ่คุ้มค่า บ่คุ้มค่าคือปวดเอว
มึงอยู่ซื่อๆเดี๋ยวเก็บเอง
นี่หามึง
โอ้งอนเอา
แก้วโอ้ยนี่กรอบ
โละโละ
กรอบคักกรอบเนี่ย หักดังป๊อกป๊อก
ป่าผักกูดทุกคน งามแล้วมันยาวแล้วทุกคน ป่าผักกูด นี่ค่ะผักกูดเนี่ยที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะคะ แบ่งเพื่อนไปแล้ว แบ่งเพื่อนแบ่งไผ่ไปเบิดแล้วได้อทุกคน เหลือซ้ำนี่ยายเข็มคิดว่าจะเอาไว้จะ ลองเบิง เฮ็ดเอง กินเองเนี่ย เห็นบ่ ทุกคน มันกูดมันงอดีดี อันนี้มันก็แค่ แค่ข้อข้อออกนะคะ ยายเข็มเอาไว้แค่นี้ จะล้างแล้วก็จะลวกไว้นะคะ พอกลับกลับมาบ้านกับค่ำแล้วลูกทุกคนพูดนะ อ่ะ แล้วมันอ่อนคักอีหลีได้พูดนะ อันนี้แค่ข้อๆมันก็ออกนะ พาเพื่อนไปเก็บกระเทียมนะคะ แล้วก็ได้ผักกูดมาด้วย กำลังขึ้นงามคัก เอ๋ บกี่มือเองมันยาวแล้ว สวยไหม เขาบอกว่าเอาแกงส้มก็ได้นะคะ แกงส้มทำ ลวกกินกับน้ำพริกอะไรพวกนี้ผัดก็ได้ค่ะ เขาบอกว่าผัดน้ำมันหอยด้วยเนี่ย จะล้างแล้วก็ลวกไว้ ขอให้มันออก เป็นแต่แกงแซ่บแต่พี่น้อง แกงส้ม
Jeg sa jo det til Tom i går at hvis han trengte noe hjelp, ja, det var
ล้างแล้วนะคะ
Nei,
ลองลวกเลย
jeg så var her i dag, jeg hadde litt hjelp av han Lars Karlsen. Og
อ๋อ หลังจากเอ่ออันนี้นะคะ ลวกน้ำเดือดๆนะคะ เนี่ย หลังจากลวกแล้วสีเขาจะจางลงนะคะ สีเขาจะไม่ ไม่เข้มเหมือนเมื่อกี้นะ ปิดพอแล้ว แล้วก็จะไปนอกน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวจะไปนอกน้ำเย็นนะคะทุกคน ก็ลองก็ลองลอกน้ำเย็นเบิ่งเด้อทุกคน อันนี้ลวกเก็บไว้แล้วค่ะ เพราะว่ายังไม่มีเวลาทำตอนนี้มันดึกแล้ว แล้วพรุ่งนี้ยายเข็มก็ต้องทำงานนะคะ อันนี้เลิกงานแล้วก็ไปเก็บกันกับน้องสาวกับเพื่อน เก็บไอ้กระเทียมป่าแล้วก็เก็บไอ้ลำไอ้นี่มาด้วยนะคะ ไปเจองามมากทุกคน เก็บมันมาก เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ อวบๆอ่อนๆเลยทุกคน น่ากินมากค่ะ เอาไว้แกง เอาไว้แกงหรือไว้จิ้มน้ำพริกได้นะคะ ดู เป็นตาแซ่บ ชิมเลยค่ะ อืม เหมือนผักกูดบ้านเราล่ะ อร่อยอยู่นะ